สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2566 เป็นวันดีนะครับผม เป็นวันพ่อนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เป็นวันพระนะครับผม พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับผม มื้อนี้เดินทางมาไกลครับ พอดีบ่าวเฒ่ามาส่งพี่สาวอยู่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ก็เลยนะครับ เข้ามากราบนมัสการปู่ปริศนานะครับท่านผู้ชมครับ เดินทางมาไกลครับผม ทางเจริญศิลป์พี่แหละครับผมนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ ว่าบ่าวเฒ่านะครับ บ่มาหาปู่ในบ่นะครับผม ครับ มื้อนี้เดินทางมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ พามาฟังปริศนาธรรมนำกัน พามาฟังธรรมนำปู่นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แล้วก็ฟังดีๆ ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ฟังดีๆ นะครับ เอา ครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชม สวยงามนะครับเนาะ เข้าไปหาปู่นำกันครับ
46 บาดนี้ปีลงข้อใหม่
กราบนมัสการครับปู่
เด้อ
สาธุครับผม มาแล้ว ทำบุญนำปู่
เออ อนุโมทนาเด้อ เด้อ
ครับผม
ดีแหละ เจริญพร ใกล้สิปีใหม่แล้ว ทำใจให้มันเย็น ให้มันสบาย
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาต้องเดินหน้า ถอยหลังบ่ได้ ต้องเดินหน้า
ครับ
ถอยหลังแล้วล้ม ต้องไปทางหน้า
ครับปู่
ค่ะปู่
มีเต่าตัวหนึ่งกินกล้วยแล้ว เต่าตัวนั้นก็สำคัญอยู่เด้ นี่ล่ะ เคยเห็นเต่าเพ็กบ่
เต่าเพ็กครับปู่
เต่าเพ็กนี่ แล้วก็ไปเห็นเด็กน้อย เขาเอาไปปล่อย แล้วไปปล่อยแล้ว มันพันเด็กน้อย มันโยนลงน้ำ ปกติเต่าเพ็กนี่มันบ่ได้อยู่ในน้ำ
ครับ
มันอยู่บนบกหั่นล่ะ อันสิเป็นนิทานก็ได้ สิเป็นความฝันก็ได้นี่แหละ
ครับ
บาดนี้ย่านมันตายแล้ว เอามาเลี้ยงไว้จ้ะ แนวสิให้มันกินก็คือกล้วยเด้อ
ครับ
มันก็เลยเอากล้วยลงมา เต่าเพ็กมันมีสองตัว ก็กินกล้วย กินกล้วย กล้วยหน่วยหนึ่ง กินไปแล้วมาฮอดปากกันเนี่ย มันละกัดกันจังซี่หน่อย แบบกล้วยเบิดแล้ว
ครับ
ทางนี้ก็เข้าครึ่ง ทางนี้ก็เข้าหนึ่ง ทางนี้ก็ศูนย์ ทางนี้ก็ศูนย์นะ
ครับ
มันละกัดปากกัน กันไปกันมา นี่แหละเต่านี่แหละ มันบ่แม่นเต่าอยู่ในน้ำเด้อล่ะเด้อ เต่าอยู่โคก เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงมันอยู่โคก แนวกินมันกะผัก กล้วย ผลไม้ บักไม้ บักแตงนั่นแหละ มีเท่านั้น เพราะฉะนั้นได้เก็บมาฝันเฮาแหม
ครับปู่
อันนี้เฮามาแต่บ้านเซกา เฮามาแต่ภูลังกา เฮามาแวะร้านเขานะ
ครับ
เขาก็เล่าเรื่องเต่าสิเลยให้เฮาฟัง เขามาเลี้ยงไว้ เฮาก็ไปเบิ่งในคอกอยู่ เต่าเพชรสองตัวก็ได้ ไปเบิ่งนำคอกเขา
ครับปู่
ให้เอากล้วยให้มันกินเด้อล่ะเด้อ เฮาละมาฝันจังว่าเฮาฝันเมื่อคืนนี่เด้
ครับปู่
ฝันเห็นเต่าคู่นั่นแหม
ครับ ฝันเห็นเต่าเพ็ก เต่าเพ็กคู่หนึ่งบ่ปู่
คู่หนึ่งแล้ว
ครับผม
บัดนี้ 901 เนี่ย
901
90 นี่ 90 นี่
ครับปู่
เออ
สาธุนะครับ
เออ แก้ศูนย์แน่นอนเด้ ศูนย์แน่นอน ครับ นี่ เออ แหละ เออ เอามันเด้อ เต่าเพ็กเฮา นี่นะ มันมีสองตัว ล่าง ล่าง มันนี่มันกินกล้วยอยู่ล่ะ
ครับ
ให้คิดตัวนี้
ครับ
เด่นตัวนี้ 90 นี่
ครับ ล่าง ปู่
90
ครับผม เนี่ย ครับ
90 เด้
ครับผม
ล่าง 82 83 เด้
82 83 ติปู่
ก็สิมันเกี่ยวเต่าเนี่ย
ครับ
กินแล้วมาแล้วปลาคาบกันอยู่สิ
ครับปู่
นี่ นี่ นี่
ครับ
เอ๊ะ จังซี่เด้
ครับ
ปัวลงมาอีกเลยค่ะ
เอ้า มันเข้า
ปัวลงมาอีกเลยครับ
ปัวลงมาทางใต้เลยค่ะ
เออ ครับ
เต่านะ ปีใหม่นะ
ครับปู่
เออ ปีใหม่อะ เวลาเขามาถามมันก็ปีใหม่เด้อ เออ บาดนี้ก็ อันนี้ แต่อันนี้ปีใหม่เด้ แต่ว่าหามันฮอดบ่แล้วเนี่ย
ครับ
อายุเด้ อายุเด้
อายุบ่ปู่
เอ้ย อายุเด้ อายุปีใหม่เด้ เขามาถามเนี่ย เขาอยากได้คือ 66 นั่นแหละ เขาก็ว่านี่เด้
ครับปู่
พรรษา
พรรษา 48 พรรษา
เออ มีปีเก่า 66
ครับ
46 มันออก 66 กับ 46
ครับ
ปีนี้ บัดนี้ปีใหม่บัดนี้
ครับ
67 เด้อเนี่ย 48 พรรษาเด้ อายุนี่เนี่ย เขามาขอแล้ว
ครับ
ก็เลยให้เขาเนี่ย
ครับ
ขอปีใหม่แหละ
ที่มาหาปู่ครั้งที่แล้วนะครับ มากับไอ้
พ่อระยอง
พ่อระยอง ไอ้ที่เพิ่นมาจากระยองนะปู่
ค่ะ
โอ้
เพิ่นว่า ตีความฝันบ่าวเฒ่า ไอ้ตีที่ปู่เล่าให้ฟัง 51 งวดที่ออก 951 อะปู่
ปู่ให้ไปหาตัว 550
550 นะครับ
ค่ะ
ประมาณตอนนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่เพิ่นตีใส่ 51 ตัวเดียว
มาแต่คนตัวนั้น
ครับ
ค่ะ
เพิ่นถูกครับ ออกไปข้างนอกไปคุยกันเพิ่นว่า ให้ฟังปู่เว้าเด้อ เพิ่นว่า 51 เพิ่นว่า <laughs> งวดนั้นเพิ่นก็คุยกับเพิ่นอยู่ เพิ่นถูกหลายอยู่ครับผม ครับ มาหาปู่ที่มาพร้อม เพิ่นเอายานวดให้ปู่นะ
เออ นั่นบ่
ครับผม ผู้นั้นที่เพิ่นมากับเมียกับลูกเพิ่นนะปู่ ครับ ครับผม
มันก็คิดพ้อ ถ้ามาแวะที่นั่นอยู่แหละ
ครับ
ไปสอง เดี๋ยวเขาก็มาอีกดอก
นั่นแหละครับ เพิ่นเลยว่า บ่าวเฒ่ากับแม่หมูไปหาปู่
เอาตัวนี้เนี่ย
ครับผม
ส่งเขาเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งอยู่ปู่ เพิ่นเบิ่งตลอด
เออ
นะครับ หมู่บ้านเพิ่นก็เลยว่าไปหาปู่ในเด้อบ่าวเฒ่า ครับ ก็เลยมา ย่านปู่ติดกิจนิมนต์ ย่านปู่บ่อยู่ครับ ช่วงนี้ครับผม
บ้านก็บ่อยู่ มื้อนี้ก็สิบ่ได้อยู่ในนั้น
อ๋อ บ่ปู่
โอ้ โชคดีเนาะค่ะมื้อนี้
มื้อนี้โชคดีครับ จังว่ามาแต่เช้าแน่ เลยว่ามาแต่เช้าแน่
สิยกศาลาอยู่นี่ บ้านหนองหางแหลวนี่
ครับ
3 โมงหรือ 4 โมงนี่แหละ
ครับผม
เขาสิยกศาลา
ครับปู่
82 ล่างเด้อ 82 ล่างเด้อ
82 ล่างปู่ว่า
บน 90
ครับ
91
091 902 ปู่
เออ บ่ต้องกลับ
ครับผม
แต่ล่าง 90
ครับ
2 เด้อ นี่เด้
ครับ
เออ แค่นั้นเลย อันนี้อายุหลวงปู่ดอกเนี่ย
ครับผม
เขามาถามก็ให้ได้อายุ
67 พรรษาบ่ครับปู่
อายุ
อายุ 67
เออ นี่
ค่ะ
48 พรรษา
48 พรรษา
ครับ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม
ไปต่อทางใดบ่มื้อนี้
ไปครับปู่ ครับ
ไปแล้วหม่องนี้ติ
ครับผม
อีกกันแหละ
ฝันว่าเต่ากัดกันติค่ะปู่
ไม่ นี่สิเด้อ
ครับ
เต่านี่มันกินกล้วย กล้วยหน่วยหนึ่งเนี่ยกินไปกินมาแล้วมันเบิดกล้วย
ค่ะ
มันปากมันกัดกันอยู่จังซี่
ครับ
นี่ฟังดีๆ จังซี่
ครับ
เออ มันจะเป็นลาง
สิเป็นลางบ่ปู่
มันกัดกัน
ครับ
ซื้อโลด ซื้อโลด
ครับ
เต่าสองตัวกัดกัน
82 ล่างเด้
82 ล่างท่านผู้ชม ปู่ย้ำครับ ปีใหม่มีงานบ่ครับ ปู่อยู่วัด
เออ มีแต่ 31 นั่นแหละเด้อ
ครับผม
ปฏิบัติธรรมบ่ครับปู่
เออ ก็เข้ามาสวดมนต์ทุกปี
โอ้ สวดมนต์ทุกปี
สวดมนต์ข้ามปี
เออ สวดมนต์ข้ามปี ครับผม
เออ วันที่ 31
ค่ะ 31 ธันวา
เออ 31 ธันวา มาเลย
ไปงานกฐินบ่ฝันบ่ปู่ ได้ไปงานกฐินไปจำอยู่วัด
โอ้ย บ่ได้อยู่ เบิดเขตกฐินแล้วบัด
เบิด ครับ
งานทำบุญอันนั้นอันนี้
ครับ
เขาก็มาม่วนอยู่ อันมื้อนี้ก็ เขาสิปล่อยนักโทษอยู่หนองยางจีนนี่
ครับปู่
คุกสว่าง
คุกสว่าง
บ่ได้ไป บ่ไป
ครับ
แล้วก็มาม่วนไปบิณฑบาตอยู่ที่ว่าการอำเภอสว่างเฮาพุ้น เฮาก็ได้บ่ได้ไป
ครับปู่
คางานอยู่นี่ว่านะ
ครับ
นะ มันได้เด้อ มีเท่านั้นล่ะ
ครับ
ค่ะ
โชคดีซะ
ครับ สาธุครับปู่ นะครับผม
ค่ะ
เอาครับ ปู่ให้ส้มพร้อม
ส้ม
มีข้าวสองหน่วยอยู่บ่ เออ อีกหน่วยหนึ่งอยู่ ก็เอาคนละหน่วย
ครับปู่ สาธุครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับผม
โชคดีเด้อ
ครับ
ค่ะ 82 ล่าง
ปู่ย้ำ 82 ล่าง เอาท่านผู้ชม
สองล่างเด้อ
ครับ หาได้โชคใส่ปีใหม่เนาะปู่เนาะ ครับ หาเพิ่นได้เงินพอดีกลับมาบ้านเฮา ท่านผู้ชม สาธุครับปู่ ถือว่าโชคดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะครับ มาปู่อยู่พอดีนะครับ เป็นจั่งบุญนะครับพี่น้องนะครับ จั่งว่าพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางนะครับ มื้อนี้มาส่งพี่สาวพี่น้องอยู่อำเภอสว่างนะครับ ลูกสาวเพิ่นก็จะมารับนะ เพิ่นก็อยู่อำเภอเจริญศิลป์นี่แหละครับ แต่ว่าไปคนละทางนะครับผม ก็เลยเอฟซีเพิ่นถามมาว่าบ่าวเฒ่านะครับ บ่เข้าไปหาปู่ปริศนาแน่บ่นะครับ บ่าวเฒ่าก็ฟ้าวมาแต่เช้าท่านผู้ชมนะครับ ย่านปู่เพิ่นบ่อยู่ ย่านปู่เพิ่นติดกิจนิมนต์ ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ โชคดีนี่ครับผม ได้ส้มนำปู่พร้อม <laughs> เอานะครับ ปู่ให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวท่านผู้ชม แคปหน้าจอเอาครับ ปู่ปริศนานะครับผม สามตัว 091 902 นะครับ ปู่ 67 ปี 48 พรรษานะครับ ปู่ย้ำว่า 82 82 ล่างเด้อ 82 83 ตัดเอาพี่น้องชุดสามตัวนี่นะครับ หรือผู้ใดฟังดีๆนะครับ ครับ ปู่เว้าปริศนานี่ฟังดีๆ ตีเอาแปลเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ส่วนมากจะเข้าตัวที่ปู่เว้าปริศนาให้ฟังนะครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ 091 902 90 นี่ปู่ก็เน้นอยู่ที่พี่น้องนะครับ 90 02 นี่ครับ ปู่อายุ 67 ปี 48 พรรษานะครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ เอานะครับ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องเดินทางต่อพี่น้อง ถือว่าเป็นจั่งบุญนะครับเนาะ มาพ้อปู่นะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม โชคดีนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ครับผม สวัสดีครับ